ผมชอบเธอได้โปรดมาคบกันเถอะครับ ฮะ ขอขอโทษด้วยนะ แต่จริงๆแล้วฉันเป็นผู้ชายนะ รู้แบบนี้แล้วจะเปลี่ยนใจไหมนะ แค่การสารภาพรักที่เห็นได้ทั่วไป โทษทีขอคิดแป๊บนะ ได้สิ มั่นใจเลยว่าเขาต้องผิดหวังแน่ๆเลย ฉันจะไม่แปลกใจเลย ถ้าเขาไม่ชอบฉันแล้ว อืม สองวินาที แค่น่ารักก็พอแล้วป่ะ ได้โปรดคบกับผมด้วยนะ เอ๊ะ คิดเร็วเกิน นายรับได้จริงนะ คิดเรียบร้อย ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกตรงไหนเลยนี่ ว้า ช่วงอ่านคอมเมนต์จากไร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 ไอ้โคได้แน่ๆกับดักไม่นะ เฮ้อโทษทีนะการที่ข้าไปกับดัก เจ้าโดดตกแล้วสินะ <laughs>
ไอ้หยาน้องมินเอง
โทษทีที่ข้ามันน่ะเนาะเออ เอาล่ะใครที่อยากคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกก็สามารถติดตามได้นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เราอาจจะมีแบบหยิบยกคอมเมนต์ใครก็ได้ ในคอมเมนต์มาคอมอ่ามาพูดคุยกันเนาะ หรือแบบมีการไลฟ์สดคุยกันก็สามารถมาติดตามกันได้นะทุกคนแล้วไปกัน เออเจอกันก่อน เออเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วเจอปืนเจอกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย